โอ้ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้มารอบดึกนะคะ มาอ่านนิทานให้คนนี้ฟังค่ะ คนนี้จะนอน อ่านนิทานก่อนนะคะ นิทานก่อนนอน <laughs> อ่านดูเด้อ นิทานอีสปก่อนนอน ลิงกับเต่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆลำธาร และมันก็เก็บผลไม้แถวๆนั้น กินทุกวันจนไม่เหลือแม้แต่ผลเดียว ขณะที่ฝั่งตรงข้ามของลำธารมีผลไม้สุกน่ารับประทานออกผลอยู่มากมาย วันหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมา ลิงจึงเข้าไปทักทายเต่าว่า สวัสดีเจ้าเต่า ตั้งแต่เกิดมาข้ายังไม่เคยเห็นผู้ที่ว่ายน้ำได้เก่งเช่นเจ้ามาก่อน แต่ข้าสิกลับว่ายน้ำไม่เป็น ข้าละอิจฉาเจ้าจริงๆ เต่ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก จึงเอ่ยชวนเพื่อนใหม่ว่า เจ้าขึ้นมาบนหลังข้าสิ ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวอีกฝั่ง ลิงไม่รีรอรีบกระโดดขึ้นบนหลังเต่าทันที แล้วเต่าก็ค่อยๆว่ายน้ำอย่างช้าๆ เพื่อพาลิงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของลำธาร เมื่อไปถึงลิงจึงกระโดดขึ้นจากหลังเต่าพร้อมกับกล่าวว่า เจ้าช่างว่ายน้ำเชื่องช้าเสียจริงๆนะเจ้าเต่า เจ้าน่ะไม่มีประโยชน์อันใดสำหรับข้าอีกแล้ว ตอนนี้ข้าเองก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกล่าวคำสรรเสริญใดๆเจ้าแล้ว เจ้าเต่าจอมอืดอาด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงยินดีในคำประจบสอพอของผู้ที่หวังผลประโยชน์จากเรา อ่านจบแล้วนะคะทุกคน ได้เวลานอนแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ Hyvää yötä. Good night.